Good morning Good afternoon Good evening Good night โอเค very good เชิญครับอทักทายตอนเช้าครับ Good morning Good morning Good afternoon Good afternoon Good evening Good evening Good night Good night โอเคจำจํด้วยนะครับเวลานั้นเราก็ไปทักทายคนที่บ้านเราได้ Morning โอเค very good Good afternoon โอเค อื้อวิโอเค้เจกูโอเคแอบซูตต่อไปวัตไซ t ิวเทวั y ไ u ด a วเซ a ัตไซิวเทเ a เทคุณใสใสอะไรนะครับวัตไดิวูเซเยี่ยมเยี่ยมนลอ่นาวเบสิกอ่ให้คุณยายพูดต่ออ้าวคุณยายพูดตามโอเค do you like this style okay do you like do you like do you อ่าดีนะเขาดีนะอ่าโอเค do you like อ่าโอเคไอ้ยานี่เนี่ยไอ้ยานี่เขาอะไรเขาไม่ลงติดในความต้านนะ ไอ้ฮยครับไอฮดอ้ฟังอย่กบอกว่า Yes I'm looking for <Yeah. S 2> uh.